วัสดีครับผมนวประดลบุกนะครับก็วันนี้จะมาแนะนําการแบ็คทิกใน MMA แเ้วก็อยู่กับน็อตอยู่เดือนที่ไทยมัชิมาการต่อสู้ธรรมศาสตร์ลงังสิตสู้กันเนี่ยใน MMA เนี่ยเรามักจะยืนกว้างคือด้าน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 ,น,นข้างเราเนี่ยขาซ้ายขาขวาเราจะกว้างไว้เราจะไม่หันข้างนี้เราต้องหันหน้าเราจะหันหน้าเพื่อความสมดุลเวลามีเตะมาเตะม,ม,า,เตมาเนี่ย เราจะยกบงังได้ได้ทั้งสองข้างแต่็าที่ด้วยบังได้ใช่ไหมทีนี้นถ้าเราหันข้างเนี่ยยกเต็ม,มาเราจะบังไม่ค่อยได้บังก็ยังเผลอยู่แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะเตะแบ็กคิกแต่เรายืนแบบด้านหน้าเขาหาเขาคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยถ้าเราแบ็กคิกมันจะไม่โดนมันจะโดนด้านนี้เราต็มการแบ็กคิกให้อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราต้อง เปิดตัวหันหลังเล็กน้อยก็จะแบ็กทิกได้โดนเป้าหมายแต่ทีนี้ถ้าเราหันหลังให้แบบนี้มันก็เสีย่ยงเหมือนที่บอกว่าเราจะไม่ยืนหันท้าให้ถ้าเราหันข้าหันหลังให้อย่างนี้มันก็จะเสี่ยงโดนตะโดนเข้ามาก่อนเข้ามาปล้ำเสียเปรียบคู่ต่อสู้ดังนั้นทิกในการทําท่าแบ็กคิกเราจะไม่ทําท่าแบ็กทิกเดียวๆคืออยู่ๆ เข้าไปทำแบ็คคิกเลยไม่ได้อาจจะมีการเซตอัพจังหวะนิดนึงผมอาจจะเข้าไปเตะก,ก่อนเตะนิดนึงแล้ววืดวืดวขเขาถอยเขาถอยไปเนี่ยวืดฟืบแล้วเขาเข้ามาสวนเนี่ยโป้งให้แบ็กคิกไปเป็นลูกตามน้ำมากกว่าเตะเข้าไปฟุบเข้าไปอย่างนี้หรือเราไม่ได้เตะเราหลอกเพื่อให้ระยะมันได้ยกแขนเขาหลอกชุบทีปุ้งเข้าไป อันนี้ก็เป็น,นจังหวะเข้าทําถ้าในเทควันโดเนี่ยคือเขาจะไม่เตะล่างกันเพราะไม่เตะล่างเราก็ไม่ต้องระวังไม่ต้องระวังขายแล้วเรายืนหันข้างไปเลยเพราะเขามาเตะปึ๊บเขามาเตะปุ่งโดดถีบไปได้เลยนี่คือสไตล์เทควันโดแต่ถ้าสไตล์เอ็มเอมันมีเจาะยางถ้าผมอยู่อย่างนี้เนี่ยก็เตะเจาะล่างเลยเุ่งเสียหลักได้ใช่ไหมแล้วก็คู่ต่อชูจับทางได้ง่ายเกินไป เข้ามากวาดกวาดสองขาเลยคือเราไม่สมดุลเรายืน2ขุมสองขุมคือม,มีมีขาหน้าขาหลังแต่ไม่มีซ้ายขวาถ้ายืนเนี่ยอย่างเงี้ยเอาเข้ามากวาดสองขาแข็งมากคือมันยืนสมดุลดีแล้วดังนั้นการเข้าทำแบ็คคิกต้องมีจังหวะเซตอัพก่อนนะตัวอย่างอีกทีนึงถ้าเราจะแบ็คคิก ขาหน้าเราเซ็ตอัพขาหลังเตะไปฟึ๊บคือสู้เข้ามาเราแบกตามกันอีกท่าหนึ่งที่การใช้คล้ายๆกันคือไซคิกเมื่อเราเตะพลาดคู่สู้เข้ามาไซคิกใช้ขานี้ค้คล้ายกันหรือที่ว่าเราจะใช้ขานี้หรือขานี้